สวัสดีนะครับทุกๆคนตอนนี้ผมหนีเที่ยวมาอยู่ที่นี่เลยนะครับ เกาะหลีเป๊ะนะครับ แล้วก็มาพักอยู่ที่ Mountain Resort นะครับ นี่เลยน้ำทะเลใสแจ๋วแหววมากเลยนะครับ ก็ในส่วนของคลิปเต็มนะครับสำหรับคลิปเที่ยวทริปนี้นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยมาเร็วๆนี้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็เรียกน้ำย่อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศที่นี่นะครับ เป็นคลิปสั้นๆไปก่อนนะ